สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราไม่ได้ไปขับรถพ่วงนะครับ ส่งของในเกมนะครับ <laughs> แต่ว่าวันนี้เราจะไปส่งของในชีวิตจริงนะครับ ก็ มีออเดอร์เข้ามานะครับ ทาง Lazada นะครับ ผมขายใน Lazada ด้วยเนาะ ก็เป็นสายแปลงหูฟังนะครับ นี่มีอยู่สองออเดอร์เนาะ ให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็มีสายแปลงเป็นสายแปลงหูฟังนะครับ ทั้งสองเส้นเลยนะครับ ก็มันต่อมันสามารถใช้ต่อความยาวของหูฟังได้นะครับเออที่ผม แต่งโต๊ะคอมอ่ะนะครับ ผมใช้สายตัวนี้นะครับ ต่อเพิ่มความยาวได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมแปะไว้ด้านล่างนะครับใต้ description เลยนะครับ ลิงก์ ร้านนะครับ ทางร้านที่ผมขายอยู่นะครับ เราล็อกตรงนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเช็คลมยางแป๊บนึงนะ วันนี้ก็ออกสายนิดนึงนะครับ วันนี้มัวแต่ทดลอง mod ต่างๆนะครับเออเกมรถพ่วงนะ วันนี้เอาคันโปรดไปนะครับ วันนี้ก็จะ พาแว้หน่อยครับ แว้น <laughs> พาแว้นะ ยางน่าจะแข็งอยู่ เดี๋ยวขอเช็คน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้วิ่งมาประมาณ หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งเดือนนะฮะหนึ่งวัน <laughs> จอดนิ่งมันหนึ่งวันนะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้ขี่เลยนะครับ วันนี้ขี่น่าจะสตาร์ทยากอยู่แหละผมว่านะ เหมือนเดิมเลยเหมือนทุกคลิป <laughs> สามคันในบ้านนี้ไม่มีคันไหนสตาร์ทง่ายทุก <laughs> ไม่มีคันไหนสตาร์ทง่ายเลย วันนี้เสียงผมอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะฮะ เพราะว่า รู้สึกว่าอากาศมันเย็นนะฮะ รู้สึกแบบเหมือนจะเจ็บเจ็บคอนิดนึงนะฮะ ไม่เจ็บคอเดี๋ยวมันไม่รู้อ่ะ มันแบบ เออเสียงมันเปลี่ยนไป สตาร์ทติดตรงนี้เนี่ย เฮ้ย โอ้ สุดยอด ติดง่ายไป ไม่ต้องวอร์มหรอกนะฮะ เดี๋ยวขี่ไปก็ร้อนเอง เอามาหลับอะไรกันตรงนี้เนี่ย หนูหนูทั้งหลาย โอ้โห หนูหนูทั้งหลายหลับกัน ชึบ ระยะทางในวันนี้ก็ประมาณ แปดกิโลนะครับ ด้วยกัน แปดจุดหก หรือเปล่า ถ้าไปกลับนะ ไม่แน่ใจ ประมาณนี้แหละ โอเค ไม่มีรถละ ขี่ช้าๆนะครับวันนี้ โอ้ แดด ท้องฟ้ายังแจ่มใสเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศหน้าหนาวก็อย่างนี้นะฮะ รู้สึกว่าเย็นดีนะ ผมว่าเย็นสบายดีตอนกลางวันเนี่ย แต่แดดมันก็ร้อนอยู่ดีนะครับ ดูมือผมดำหมดแล้ว <laughs> เออ แดดมันก็ยังร้อนอยู่ดีนะ แต่ตอนเช้ามันเย็นมากเลยนะคุณผู้ชม ตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับ สักสักบ่ายสี่น่าจะรู้เรื่องแล้วแหละนะครับ วันนี้อุณหภูมิน่าจะสิบสี่หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อเช้าผมดูแล้วน่าจะสิบสี่องศา ตอน ตอนหกอ่าหกโมงเจ็ดโมงอ่ะ เอาคันไหนมาวิ่งก็ไม่ถูกใจเหมือนคันนี้นะครับ แต่คันนี้ก็ก็ยังไม่สุดหรอก ไม่รู้จะวิ่งไวไปเพื่ออะไรนะครับ <laughs> วิ่งให้พอดีพอดีแล้วกันนะครับ เอาความปลอดภัยดีกว่า ชีวิตจริงไม่ใช่ในเกมนะครับ แบบเวลาชนแล้วจะได้แบบ เอ่อ กดบินแล้วไปเริ่มใหม่ได้ <laughs> ชีวิตจริงถ้าชนแล้วก็คือ โรงพยาบาลเลย <laughs> ความจริงเราก็จะซิ่งก็ซิ่งได้นะ วันนี้แบบถนนโล่งมากเลยนะครับ แบบ ดูเดี๋ยวไม่มีรถเลย ผมเจอมอเตอร์ไซค์แค่คันเดียวจำได้ว่าเมื่อกี้นะเออ ซิ่งได้นะครับ แต่ต้องระวังครับ ระวังให้มากที่สุด ในเขตชุมชนยิ่งแล้วนะฮะ ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศที่นี่แล้วกัน แต่ก็ดูมาหลายคลิปแล้วล่ะ <laughs> เออ นี่อ่ะแวะถ่ายรูปได้นะเนี่ย ดอกหญ้าเนี่ยถ่ายได้นะครับคุณผู้ชม มันสวยนะ ถ่ายยังไงก็ได้ให้สวยนะครับ ต้องหลับตาถ่ายครับผม <laughs> ช่วงนี้รถไม่ค่อยเยอะแล้วนะ เพราะว่า คนเขาเริ่มกลับอ่า กลับเข้าเมืองกันหมดแล้วนะครับ แต่ว่าคันนี้ยังไงเนี่ย ขอแซงแล้วกันนะครับ ช่วงก่อนนี่รถเยอะมากเลยแบบ เมื่อวันเสาร์ผมมาส่งของนะ วันเสาร์ที่ผ่านมาน่ะโอ้โหรถเยอะมาก วิ่งกันให้ว่อนเลยฮะ พอมาวันนี้ก็กลับมาเงียบเหมือนเดิมนะครับ เงียบเหมือนปกติเลย รถคันนี้ความเร็วสูงสุดน่าจะหกสิบเอ้ยไม่ใช่ประมาณเจ็ดสิบกว่านะครับผมเคยจับ จี พี เอส ละนะประมาณเจ็ดสิบกว่าประมาณนั้นแหละสุดแล้วไม่ไปอีกแล้ว <laughs> วิ่งไม่ออกแล้วนะครับ แต่อยากจะทำลูกอยู่แต่ดูสภาพจากสภาพเครื่องแล้วคอเหวี่ยงอะไรน่าไม่น่าจะไหวนะฮะ ต้องเปลี่ยนคันแล้วนะครับ อายุมันเยอะแล้วเนาะ เครื่องมันเก่าแล้วไม่อยากไปทำนะครับ กลัวมันถ้ามันพังนี่คือแบบอันตรายนะ ลูกแตกนี่อันตรายมาก อันนี้เป็นลูกเดิมครับลูกเดิมๆเลยความร้อนก็จะไม่ค่อยมีเนาะ เอาฉีดน้ำอะไรครับพี่ จะฉีดผมนะผมเปียกนะ <laughs> ไม่ชอบ อุ้ยทำไมคนเยอะจัง ปกติไม่ค่อยมีคนเลยนะ เงียบจอดตรงนี้แล้วกัน อึ๊บ โอ้ย โอเคเดี๋ยวผมไปส่งของให้ลูกค้าก่อนนะครับ โอเคนะครับก็จัดส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม ทีนี้กลับบ้านกันเถอะ อึ๊บ ลืมเลยไหมไม่ลืมนะ ว่าทำไมวันนี้คนเยอะจังเลย ว่า ลืมอะไรเปล่าวะไม่ลืมนะ ถ้าลืมก็พรุ่งนี้ค่อยมาเอาแล้วกัน <laughs> โอ้ วันนี้น้ำมันวันสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม ต้องขี่ให้หมดถัง ประมาณสี่วันนะครับประมาณสี่วันจะเติมหนึ่งลิตรนะฮะ สี่วันจะเติมลิตรหนึ่ง อืม โหผมดูนาฬิกาเมื่อกี้บ่ายสองแล้วอ่ะวันนี้ออกสายก็เลยแบบ สายนั่นแหละนะครับออกสายก็เลยสายเออ <laughs> ออกสายก็เลยสาย ปกติประมาณบ่ายอ่าสิบสามนาฬิกานะครับผมก็ออกแล้วสิบสาม สิบสามกว่าสิบสามสิบอันนี้ออกมาสิบสามสี่สิบ <laughs> สายสายจริงๆ คันนี้เปิดสุดไม่ได้นะครับ ช่วงล่างมันสายๆนะ รถบ้านก็อย่างนี้แหละนะครับ ไม่เหมือนบิ๊กไบค์เนาะถ้ามีบิ๊กไบค์น่าจะมันเลยอะ <laughs> นั่นไงพูดถึงก็เจอเลย ซี บี ร้อยห้าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเห็นแวบๆไม่รู้นะครับผมไม่รู้ไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะ แต่เป็นคันสีขาวนะครับ วันนี้ไหนๆก็ออกมาแล้วก็มีไปจ่ายค่าเน็ตเออนะครับจ่ายค่าเน็ตเรียบร้อยนะครับจ่ายที่ไปรษณีย์นั่นแหละ รายจ่ายวันนี้ก็เยอะกว่ารายรายรับอีกนะ <laughs> ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนผมเนาะ ที่ผมได้มีแบบจ่ายค่าเน็ตค่าไฟบ้างอะไรบ้างเนาะ บางทีก็ รายรับก็มันไม่เยอะนะฮะไม่เยอะเหมือนเหมือนรายจ่ายนะบางเดือน ช่วงนี้ก็ต้องทำใจแล้วครับคุณผู้ชมนะครับพยายามอย่าเครียดนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเครียดกับชีวิตนะครับแต่บางทีก็มันก็เครียดเหมือนกันนะฮะแต่ไม่รู้ว่ามันเครียดเรื่องอะไรนะครับ <laughs> เคยไหมครับแบบอยู่แบบอยู่คนเดียวนะครับแบบเออไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าเครียดเรื่องอะไรเออคิดสาเหตุไม่ออกว่ามันเครียดเรื่องอะไรนะฮะเออ ผมก็เลยต้องหานู่นหานี่ทำไปเรื่อยเลยนะฮะ ถ้าผมอยู่เฉยๆผมเครียดนะจริงๆ แบบอยู่เฉยๆให้ผมอยู่เฉยๆแบบนอนเฉยๆไปเลยผมเครียดว่ะไม่รู้อ่ะผมเครียดเลยอ่ะ เครียดแบบไม่ทราบสาเหตุอ่ะเออ ผมก็เลยถ้าออกมาขี่มอเตอร์ไซค์อย่างนี้อะไรมันแม่งหายนะ อุ้ยพูดไม่พอแล้ว <laughs> เออมันหายนะ แล้วเวลาออกมาขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะมันเหมือนได้เราได้ปลดปล่อยอะไร ปลดปล่อยความเครียดเราไปนะฮะแต่ก็ระวังนิดนึงนะครับ โอ้โหถึงบ้านแล้วรู้สึกว่าขากลับจะไวกว่าขาขาไปนะ ยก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  ยกยกอืม ยกแล้วใช้เกียร์ดึงอีกอือหืออือหือ ที่ผมเอาสายรัดของหูกระเป๋าไว้เพราะว่ากลัวมันปลิวแหละคุณผู้ชมเห็นว่าเมื่อกี้มันขึ้นมาข้างบนเลย โอเคถึงบ้านละ ขี่ช้าๆแล้วกัน เปิดนิดเดียวพอโอเค ถึงบ้านแล้วครับคุณผู้ชมครับหลบหลุมนิดนึงครับ โอ้โห แก๊งน้องหมายังนอนอยู่ที่เดิมนอนสบายเลย น้องหมานะตอนกลางคืนน่าจะหนาวนะเพราะว่าที่นี่อากาศหนาวมากเลย ตอนกลางวันก็เลยหลับนะฮะ หลับตอนกลางวันเฉยนะ โอเคถึงบ้านแล้วคุณผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ ขึ้นบิลให้ดูนะครับว่าจะส่งให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่สนับสนุนเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ